สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้สมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นในส่วนของ แนวทาง เด่นล่าง ซึ่งเป็นสูตร VIP ที่ผมจะมาแบ่งปันผู้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ตามอยู่นะครับ ก็จะเป็นแนวทางวันที่ 16 เมษายน 2568 สถิติงวดที่ 12 ที่ผ่านมาครับสูตรนี้เด่น 6 กับ 9 ผลออก 36 สูตรนี้เข้ามาต่อเนื่อง 12 งวดติด ซึ่งงวดแรกครับสูตรนี้เด่น 0 กับ 3 ออก 00 ในงวดแรก 0 มาที่ 10 หน่วยครับนี่คืองวดแรก ต่อมางวดที่ 2 เด่น 2 กับ 5 ครับออก 2 3 ออก 3 2 2 เข้าที่หลักหน่วยครับ ถูกเป็น 2 งวด งวดที่ 3 สูตรนี้เด่น 3 กับ 6 ออก 3 8ต่อมางวดที่ 4 เด่น 1 กับ 4 ครับออก 6 1งวดที่ 5 งวดนั้นครับเด่น 1 กับ 4 ออก 2 1 ครับ งวดต่อมา งวดที่ 6 เด่น 2 กับ 5 ออก 5 1 ครับ 5 มาที่หลัก 10 ต่อมางวดที่ 6 เด่น 2 กับ 5 ก็จะเป็นงวดที่ 7 เด่น 2 กับ 5 ออก 2 3 งวดต่อมาครับงวดที่ 8 เด่น 2 กับ 5 ออก 5 1 5 มาที่ตำแหน่งหลัก 10 ครับ งวดต่อมางวดที่ 9 เด่น 7 กับ 0 ออก 5 0 ต่อมาครับงวดที่ 10 ครับเด่น 2 กับ 5 ออก 5 4 5 มาที่ตำแหน่งหลัก 10 งวดที่ 11 เด่น 3 กับ 6 ออก 3 2งวดที่ 12 ที่ผ่านมาเด่น 6 กับ 9 ออก 3 6มาที่เข้าคนที่ 6 มันรับตำหลักหน่วยครับสูตรนี้เข้ามา 12 งวดติดนะครับ ถ้าสนใจสูตรนี้ก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ มาลองคำนวณดูครับว่าสถิติสูตรนี้เดินมา 12 งวดจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะคำนวณเทียบให้ดูตั้งแต่งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ สำหรับวิธีคิดสูตรเด่นล่าง สูตรนี้เป็นสูตร VIP นะเด่นล่าง2ตัวเดินดีสถิติ12งวดที่ครับสูตรนี้วิธีคิดนำหลักแสนบวก2ครั้งครับ หลักหมื่นบวกกัน4ครั้ง หลัก10บวกกัน1ครั้งครับ10ล่างบวกกัน2ครั้ง หลักร้อยครั้งที่1บวกกัน2ครั้งหลักร้อยครั้งที่3บวก1ครั้งหลัก10ครั้งที่3บวกกัน2ครั้ง หลักร้อย ครั้งที่4บวก1ครั้งครับหลัก10ครั้งที่4บวกกัน4ครั้ง บวกด้วย3คงที่อีกครั้งครับ ทีนี้ท่านผู้ชมก็มาลองบวกเทียบดูครับ ในงวดแรกครับสูตรนี้คำนวณมาได้0กับ3ผลออก0 0นะครับนำ4บวก4เป็น8บวก6เป็น14 18 23 27 30บวกได้0กับ3ผลออก0 0ครับ นี่คือสถิติงวดแรกครับ เด่น0กับ3มาที่10หน่วยครับผลออก0 0ต่อมาครับสถิติงวดที่2ครับ งวดที่2สูตรนี้ทำได้2กับ5ครับงวดที่2ผลออก3 2นะครับ ท่านที่สนใจสูตรนี้มาลองคำนวณเทียบดูนะครับ สูตรนี้วิธีคิดหลักแสนบวก2ครั้งครับ4คูณ2เป็น8หลักหมื่น คูณ4 8 4 3 2เนาะ บวกกัน ก็ต้องเป็นหลัก10บวกกัน1ครั้ง10แล้วบวกกัน2ครั้งครับ ต้องเป็นหลักร้อยครั้งที่1บวกกัน2ครั้ง6 2 12หลักร้อยครั้งที่3บวกกัน1ครั้ง หลัก10ครั้งที่3บวกกัน2ครั้ง1คูณ2เป็น2บวกหลักร้อยครั้งที่4หลัก10ครั้งที่4บวกกัน4ครั้ง9 4 36เป็น6แล้วก็นำไปบวกด้วย3คงที่อีกครั้งครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นวิธีคิดนะครับ นำ8บวก2เป็น10 16 18 27 29 33 39 42เด่นตัวแรกที่ได้คือเลข2บวกด้วย3แต้มเป็น5ครับผลที่ออกคือ3 2 ถูกเป็น2งวด นี่คืองวดที่2ที่ผม คำนวณเทียบให้ดูเนาะเด่น2กับ5วันนั้นออก32นะครับ ทีนี้ผมจะข้ามไป ก็จะมา คำนวณเทียบไปดู ในงวดนี้จะเป็นในงวดที่ออก32ครับ ทีนี้ท่านผู้ชมก็มาลอง คำนวณดูครับ สูตรนี้ครับเดินมา12งวดติดเนาะก็ผมจะมาคำนวณเทียบดูจะเป็นในงวดที่ออก32ครับ สูตรนี้นำหลักแสนบวก2ครั้งครับ หลักหมื่นบวกกัน4ครั้ง บวกหลัก10 10แรกบวกกัน2ครั้งครับ หลักร้อยครั้งที่1บวกกัน2ครั้ง หลักร้อยครั้งที่3บวก1ครั้งครับ หลัก10ครั้งที่3บวกกัน2ครั้งครับ หลักร้อยครั้งที่4บวก1ครั้งบวกด้วยหลัก10ครั้งที่4บวกกัน4ครั้ง แล้วก็นำไปบวกที่3คงที่อีกครั้ง6บวก10เป็น10 19บวก2 21 28บวก6 3 4 40 43เนาะ ในงวดนั้นงวดที่11ติดตัวแรกที่ได้ที่3บวกที่3เป็น6ผลออก32ในงวดที่11ทำได้3 6ติดล่างออก32ครับ3มาที่ทำเป็นหลัก10นะครับ สีต่อมางวดที่12ในงวดนั้นครับ ผลออก36สูตรนี้ทำได้6กับ9ครับ ทีนี้ท่านผู้ชมก็มาคำนวณดูครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับหลักแสนบวก2ครั้ง หลักหมื่น บวกกัน4ครั้งครับ หลัก10บวกกัน1ครั้ง10แรกบวกกัน2ครั้ง นำไปบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่1บวกกัน2ครั้งครับ หลักร้อยครั้งที่3บวกกัน1ครั้งหลัก10ครั้งที่3บวกกัน2ครั้งหลักร้อย ครั้งที่4บวกกัน1ครั้ง หลัก10ครั้งที่4คูณ4แล้วก็บวกด้วย3คงที่4บวกเป็น10 16 20 23 26บวกกันได้6กับ9ผลออก36ครับ4สูตรนี้ครับ12งวดติดนะครับ เด่นล่าง12งวดติดเข้ามาต่อเนื่องเลยนะครับ วันนี้เป็นงวดที่13สำหรับท่านที่สนใจก็มาลองคำนวณดูครับ วิธีที่สูตรนี้ครับหลักแสนบน2ครั้งหลักหมื่น คูณ4 4 24 3 2 6นำหลักร้อยครั้งที่1คูณ2หลักร้อยครั้งที่3มา1ครั้งครับหลัก10ครั้งที่3คูณ2เป็น16หลักร้อยครั้งที่4บวกกัน1ครั้งครับแล้วก็นำตำหลัก10ครั้งที่4คูณ4 6 4 24เป็น4แล้วก็บวกด้วย3คงที่2บวก4เป็น6บวก8เป็น14 20 22 23 29 35 39 42ฉะนั้นตัวแรกที่ได้งวดนี้คือเลข2ครับบวกไป3แต้มได้ตัวเลข5ครับ อย่างงวดนี้ครับคำนวณออกมาได้2กับ5แสดงงวดนี้เป็นงวดที่13มาลุ้นครับสูตรนี้จะเดินต่อได้หรือเปล่าเนาะในงวดนี้ สูตรนี้เป็นสูตร เด่นล่างนะ VP แบบ2ตัวเดินดีเนาะงวดที่13ในงวดนี้เด่นที่2กับ5ครับ ท่านผู้ชมก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ ถ้าเรานำสูตรนี้มาเทียบกับ ทางเลขแรกงวดนี้ที่ทำได้เนาะ9012ชนเลข2นะครับ ถ้าเรามาเทียบสูตรนี้ชนเลข2นะครับ นะนี่คือแนวทาง ประมาณนี้ครับ ถ้าถูกใจสูตรนี้ก็แคปหน้าจอกันไว้ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ